ข่าวเที่ยงรอบกรุงในช่วงนี้มาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันเลยครับ
มาเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุปัญหาข้าวเบาๆลงเหตุจ่ายหนี้เก่าหมดเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงระบายสต็อกข้าวให้หมดค่ะส่วนปัญหายางพาราต้องเร่งใช้มาตรการคานอำนาจราคายางเทียม นายอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวในรายการเดินหน้าประเทศไทยกรณีการปรับโครงสร้างสินค้าเกษตรไทยสร้างมาตรฐานพืชผลการเกษตรปฏิรูปราคาสินค้าเกษตรไทยว่าที่ผ่านมาสินค้าการเกษตรที่มีปัญหามากคือยางพาราและข้าวโดยเฉพาะยางพาราซึ่งปัญหาในขณะนี้ถือเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเนื่องจากราคาตกต่ำโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เคยออกมาตรการ 12 มาตรการและรัฐบาลได้ออกมาตรการเพิ่มอีก 4 มาตรการเร่งด่วนคือการจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกร 1,000 บาทต่อไร่การให้เกษตรกรมีรายได้เพื่อทำอาชีพเสริมโดยให้กู้เงินจำนวน 100,000 บาทแบบไม่คิดดอกเบี้ยการกำหนดยุทธศาสตร์การซื้อยางเพื่อพยุงราคาและการพัฒนาระบบตลาดไม่ให้มีการเอาเปรียบราคายางพารา สำหรับในสัปดาห์หน้านี้สิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการคือการคานอำนาจราคายางเทียมที่ต่ำลงเพื่อขายในราคา 60 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งจำเป็นต้องใช้มาตรการการซื้อและต้องซื้อให้ถูกชนิดถูกราคาถูกเวลาจึงจะเห็นผลได้ทันทีโดยตนเองได้เสนอให้ใช้พระราชบัญญัติควบคุมยางพาราปี 2542 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาราคายางและสถานการณ์ตลาดในขณะนี้อำนวยให้สามารถนำมาใช้ได้ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เห็นผลวันต่อวันหากเห็นปัญหาวันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันทีส่วนปัญหาสถานการณ์ข้าวในขณะนี้ถือว่าเบาบางลงเนื่องจากได้มีการชำระหนี้เก่าแล้วปัญหาที่เหลืออยู่ในขณะนี้คือการระบายสต็อกข้าวและการจัดการข้าวนาปีฤดูใหม่โดยคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวเตรียมวางแผนการผลิตและการตลาดทางนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวด้วยว่าสินค้าเกษตรในปี 2558 ยังคงทรงตัว ยกเว้นข้าวกับยางพาราที่ยังต้องติดตามสถานการณ์ขณะเดียวกันหากมีการปฏิรูปโครงสร้างพลังงานให้ดีเชื่อว่าจะทำให้โครงสร้างพลังงานมีความมั่นคงมากขึ้นซึ่งขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เกษตรกรจะเสนอแนวทางการปฏิรูปโครงสร้างสินค้าเกษตร
มาที่เรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันที่มีข่าวว่าจะมีการปรับลดราคาลงอีกนะครับทางด้านของปตท.มองสถานการณ์กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงขณะนี้เพียงพอเชื่อว่ากลไกนั้นมีรัฐให้ดูแลอยู่นะครับทางด้านของราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินจะลดลงถึง10 บาทต่อลิตรครับ นายไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวถึงการจัดเก็บเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงว่าที่ผ่านมากองทุนน้ำมันถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ โดยเฉพาะการนำไปใช้อุดหนุนราคาก๊าซ LPG จนส่งผลให้สถานะกองทุนน้ำมันติดลบ แต่ปัจจุบันราคาน้ำมันที่ปรับลดลงต่อเนื่อง รวมถึงการยกเลิกอุดหนุนด้วยการลอยตัวราคาก๊าซ LPG ทำให้ล่าสุดสถานะกองทุนน้ำมันกลับมาเป็นบวกที่ 10,000 ล้านบาท โดยส่วนตัวเห็นว่าหากใช้กองทุนน้ำมันตามวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเสถียรภาพจากราคาน้ำมันที่ผันผวน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ถือว่าขณะนี้กองทุนน้ำมันมีสถานะที่เป็นเงินพอเพียงแล้ว และไม่จำเป็นต้องส่งเข้ากองทุนน้ำมันอีก เพราะว่าราคาน้ำมันอยู่ในระดับที่ต่ำ โดยหากมีการยกเลิกการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนอาจทำให้น้ำมันกลุ่มเบนซินบางกลุ่มลดลงถึง 10 บาทต่อลิตรนั้น เชื่อว่ารัฐบาลนั้นจะมีกลไกในการดูแลราคา เพื่อให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการจัดเก็บภาษีสรรพสามิต นอกจากนี้ต้องมีการเฉลี่ยส่วนต่างราคาน้ำมันเบนซิน และแก๊สโซฮอล์เพื่อเป็นการสนับสนุนภาคเกษตรกรรมด้วยครับ
มาที่การปรับจูนมิเตอร์แท็กซี่ใหม่ค่ะ กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพรถแท็กซี่อย่างต่อเนื่อง ก่อนปรับอัตราค่าโดยสารใหม่เบื้องต้น มีแท็กซี่ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วในขณะนี้ 36,000 คัน คาดเริ่มปรับจูนมิเตอร์ใหม่ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ค่ะ นายจิรุต วิสารจิตรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก เปิดเผยระหว่างลงพื้นที่ติดตามการตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพรถแท็กซี่ ก่อนปรับอัตราค่าโดยสารใหม่ที่กรมการขนส่งทางบก ว่าภายหลังกระทรวงคมนาคม อนุมัติให้ปรับค่าโดยสารรถแท็กซี่ใหม่เพิ่มขึ้นอีก8%โดยจากนี้อีก 6 เดือนหรือในช่วงที่ 2 จะปรับอัตราค่าโดยสารอีก5%ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาขณะนี้กรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างให้รถแท็กซี่ที่อยู่ในระบบกว่า 100,000 คัน ต้องนำรถมาตรวจสอบสภาพก่อนที่กรมการขนส่งทางบกทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เบื้องต้นมีรถแท็กซี่ผ่านการตรวจสภาพแล้วกว่า 36,000 คัน และจากการตรวจสภาพรถจะเน้นในด้านความพร้อมและปลอดภัยเป็นหลัก อาทิระบบเครื่องปรับอากาศ อย่างรถยนต์ เข็มขัดนิรภัย ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ประตู เบาะที่นั่ง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง จากนั้นกรมการขนส่งทางบกจะออกใบรับรองให้แก่รถที่ผ่านการตรวจสภาพรถแล้ว เพื่อให้สามารถนำรถไปปรับจูนมิเตอร์ค่าโดยสารใหม่ได้ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มปรับจูนมิเตอร์ใหม่ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ก่อนให้การบริการแก่ประชาชนในอัตราใหม่ต่อไป สำหรับอัตราเกณฑ์การคิดค่าโดยสารใหม่ระยะทางเริ่มต้นค่ะ 1 กิโลเมตรแรก ราคา 35 บาท ระยะทาง 1-10 กิโลเมตร กิโลเมตรละ 5 บาท 50 สตางค์ ระยะทาง 10-20 กิโลเมตร กิโลเมตรละ 6 บาท 50 สตางค์ แต่หากเกิดกรณีรถไม่สามารถเคลื่อนที่ หรือเดินรถต่อไปได้เกินกว่า 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะคิดอัตรานาทีละ 2 บาท เพิ่มขึ้นจากเดิมนาทีละ 50 สตางค์ ทางนี้รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกล่าวด้วยว่า ขณะนี้ยังไม่มีรถแท็กซี่คันใด สามารถปรับจูนราคามิเตอร์ก่อนได้ ประชาชนผู้ใช้บริการรถแท็กซี่ สามารถสังเกตรถที่ผ่านการตรวจสอบ และสามารถปรับจูนมิเตอร์ได้ จากสติ๊กเกอร์สีฟ้าที่จะติดไว้หน้าด้านรถด้านซ้าย ที่กรมการขนส่งทางบกจะเป็นผู้ออกให้เท่านั้น หากประชาชนพบเห็นแท็กซี่เรียกเก็บอัตราใหม่ ที่ยังไม่ผ่านการตรวจจากกรมการขนส่งทางบก สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1584 ค่ะ
ก็หวังว่ามีการเพิ่มราคาแล้วน่าจะเพิ่มคุณภาพการให้บริการที่ดีขึ้นนะครับโดยการไม่ปฏิเสธผู้โดยสารนั่นเองครับเราไปต่อเนื่องกันที่ข่าวถัดไปครับเป็นเรื่องของปัญหารถบรรทุกที่มีน้ำหนักมากจนก่อให้เกิดความเสียหายบนพื้นถนนครับทางด้านของกรมทางหลวงได้มีการออกมาตรการในการกำหนดน้ำหนักรถกึ่งพ่วงมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม 2558 เป็นต้นไปครับ ตามที่กรมทางหลวงได้ออกประกาศเรื่องห้ามใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนักบรรทุกหรือน้ำหนักลงเพลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หรือโดยที่ยานพาหนะนั้นอาจทำให้ทางหลวงเกิดความเสียหายเดินบนทางหลวงพิเศษทางหลวงแผ่นดินทางหลวงสัมปทานฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2525 โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 เป็นต้นไปกำหนดให้น้ำหนักรถบรรทุกกึ่งพ่วง 6 เพลา 22 ล้อมีน้ำหนักรวมตามระยะห่างระหว่างสลักพ่วงกับศูนย์กลางของเพลาที่ 1 ของตัวรถกึ่งพ่วงโดยรถกึ่งพ่วงที่มีระยะห่างระหว่างสลักพ่วง 4.5 เมตรแต่ไม่ถึง 6 เมตรน้ำหนักรวมไม่เกิน 45 ตัน รถกึ่งพ่วงที่มีระยะห่างระหว่างสลักพ่วง 6 เมตรแต่ไม่ถึง 7 เมตรน้ำหนักรวมไม่เกิน 47 ตันรถกึ่งพ่วงที่มีระยะห่างสลักพ่วง 7 เมตรแต่ไม่ถึง 8 เมตรน้ำหนักรวมไม่เกิน 49 ตัน รถกึ่งพ่วงที่มีระยะสลักระหว่างพ่วงอยู่ที่ 8 เมตรไปจนถึง 9 เมตรขึ้นไปนะครับน้ำหนักรวมไม่เกิน 50.5 ตันนอกจากนี้การกำหนดใช้พิกัดน้ำหนักรถบรรทุกกึ่งพ่วงและรถบรรทุกพ่วงถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยการดูแลสภาพทางหลวงให้อยู่ในสภาพดียืดอายุการใช้งานนานขึ้นและเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินที่จะนำมาบำรุงรักษาทางหลวงพิเศษทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงสัมปทานสำหรับบทลงโทษในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกินตามพระราชบัญญัติทางหลวงหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ช่วงนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กลุ่มก่อการร้ายจับตัวประกันในประเทศออสเตรเลียค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะมีการรายงานเหตุการณ์คนร้ายอย่างน้อย1คน ถือปืนนะคะบุกเข้าร้านช็อกโกแลตลิน หรือเดอะลินช็อกโกแลตช็อปย่านมาร์ตินเพลส ซึ่งเป็นศูนย์ธุรกิจสำคัญและศูนย์รวมของธนาคารพาณิชย์ต่างๆหลายแห่งค่ะ ในมหานครซิดนีย์ของออสเตรเลียพร้อมนำธงสีดำของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียค่ะหรือไอซิสติดบริเวณหน้าต่างของร้านและจับตัวประกันภายในร้านหลายสิบคนโดยบังคับให้บางคนยืนริมหน้าต่างของร้านและชูมือเพื่อป้องกันการจู่โจมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวเซาท์เวลส์ซึ่งยกกำลังมาพร้อมอาวุธครบมือตรึงกำลังอยู่รอบๆร้านจุดเกิดเหตุเพื่อเข้าช่วยเหลือตัวประกันอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บล่าสุดค่ะตำรวจได้ปิดถนนในย่านดังกล่าวและอพยพผู้คนในพื้นที่รวมทั้งพื้นที่โดยรอบแล้วนอกจากนี้ยังพบวัตถุต้องสงสัยใกล้กับอาคารซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์เจ้าหน้าที่สั่งอพยพผู้คนออกนอกพื้นที่โดยด่วนและยังสั่งปิดน่านฟ้าเหนือย่านซิดนีย์ เหนือย่านซิดนีย์เซ็นทรัลบิสซิเนสอีกด้วยค่ะขณะที่นายโทนี่แอบบอตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียออกแถลงการแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับคณะกรรมการความมั่นคงภายในของออสเตรเลียที่กำลังประชุมเกี่ยวกับเหตุจับตัวประกันโดยสื่อท้องถิ่นของออสเตรเลียหลายสำนักประเมินจากภายนอกว่าน่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่า1คน
ไปต่อเนื่องกันที่สถานเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านการค้าของจีนกันบ้างนะครับทางวันนี้ครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีของจีนได้มีการออกเดินทางเยือน3ประเทศในภูมิภาคเอเชียและยุโรปแล้วรวมถึงประเทศไทยด้วยเพื่อเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศครับ นายกรัฐมนตรีหลี่เช่อเฉียงของจีนเริ่มการเดินทางเยือน3ประเทศในภูมิภาคเอเชียและยุโรปแล้วรวมถึงประเทศไทยด้วยเพื่อเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่านายหลี่จะเยือนคาซัคสถานอย่างเป็นทางการโดยจะมีการเจรจาครั้งที่2ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศและเข้าร่วมการประชุมนายกรัฐมนตรีองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO ครั้งที่ 13 ซึ่งจัดขึ้นในคาซัคสถานด้วย จากนั้นจะเดินทางต่อไปยังเข้าร่วมการประชุมผู้นำจีนและประเทศในภูมิภาคยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกหรือว่า CEE ครั้งที่ 3 และเยือนเซอร์เบียจากนั้นจะเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดความร่วมมือเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS ครั้งที่ 5 ในประเทศไทยครับ
มาที่ทางการจีนค่ะแนะนำบริษัททัวร์ขึ้นบัญชีนำนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวหวั่นกระทบภาพลักษณ์ต่อประเทศค่ะ ทางการจีนประกาศลงโทษนักท่องเที่ยวที่ก่อเหตุวุ่นวายบนสายการบินไทยแอร์เอเชียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยการสาดน้ำร้อนใส่พนักงานต้อนรับพร้อมขู่วางระเบิดเครื่องบินหลังไม่พอใจที่ไม่ได้นั่งติดกันเป็นเหตุให้กัปตันต้องนำเครื่องกลับมายังกรุงเทพล่าสุดหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของจีนได้ออกมาแนะนำให้บริษัทนำเที่ยวขึ้นบัญชีดำต่อนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้ระบุมาตรการลงโทษผู้โดยสารที่ก่อเหตุในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลังสื่อท้องถิ่นของจีนนำเสนอเรื่องราวดังกล่าวโดยชาวจีนส่วนใหญ่รู้สึกอับอายต่อการกระทำของเพื่อนร่วมชาติเป็นอย่างยิ่งขณะเดียวกันประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กำชับนักท่องเที่ยวชาวจีนระหว่างการเดินทางเยือนมาลดีฟให้เก็บขวดพลาสติกของตนเองและไม่ทำลายแนวปะการังด้วย
มาต่อเนื่องกันที่เรื่องของปรากฏการณ์โลกร้อนกันบ้างนะครับ สหประชาชาติดำเนินการผลักดันให้มีข้อตกลงโลกร้อนในปลายปีหน้าภายหลังการประชุมอย่างต่อเนื่องที่เปรูครับ สมาชิกกว่า 190 ชาติขององค์การสหประชาชาติสามารถผลักดันสร้างความคืบหน้าในเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องที่จะมีการบรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อต่อสู้เอาชนะปัญหาความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศของโลก โดยในการประชุมหารือกันที่กรุงลิมาเมืองหลวงของเปรู ซึ่งกลายเป็นการเจรจาต่อรองกันอย่างต่อเนื่อง โดยผู้เข้าร่วมการประชุมเห็นพ้องกันในรูปแบบการรายงาน ซึ่งแต่ละประเทศจะใช้ในเวลาให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป็นตัวการสำคัญทำให้อุณหภูมิของโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันที่ประชุมครั้งนี้ยังรับรองร่างข้อตกลงที่จะใช้เป็นแนวทางชี้แนะสำหรับการเจรจาต่อรองจัดทำข้อตกลงระดับโลกฉบับดังกล่าว ซึ่งกำหนดการเอาไว้ว่าจะทำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ระหว่างการประชุมครั้งสำคัญในกรุงปารีสของฝรั่งเศสในเดือนธันวาคมปีหน้าครับ
มากันที่การชุมนุมประท้วงค่ะ คนขับรถแท็กซี่ทั่วกรุงปารีสของฝรั่งเศส นัดชุมนุมปิดล้อมเมืองหลวงเพื่อประท้วงคำสั่งศาลที่ไม่สั่งห้ามการดำเนินการของแท็กซี่อูเบอร์ รายงานข่าวจากกรุงปารีสของฝรั่งเศสแจ้งวันนี้ว่ากลุ่มผู้ขับแท็กซี่ในกรุงปารีสเตรียมรวมตัวกันประท้วงต่อต้านบริการรถรับส่งอูเบอร์แท็กซี่ในวันนี้ โดยนัดรวมตัวกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติปารีสชาร์ลเดอโกลทางตอนเหนือของกรุงปารีส และอีกจุดหนึ่งที่ท่าอากาศยานออลลี่ทางตอนใต้ของกรุงปารีสในเวลา 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาของไทยค่ะก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางเมืองเพื่อปิดเส้นทางจราจรบนถนนสายสำคัญของกรุงปารีสการประท้วงครั้งนี้มีเหตุจากความไม่พอใจ ต่อคำสั่งศาลแพ่งกรุงปารีสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ระบุว่ากฎหมายที่จะห้ามไม่ให้ Uber Taxi ดำเนินการนั้น ไม่สามารถนำมาบังคับใช้ได้ จนกว่ารัฐบาลจะจัดทำรายละเอียดกฎเกณฑ์ข้อห้ามอย่างเป็นทางการ ขณะที่บริษัท Uber กล่าวว่าการห้ามไม่ให้ดำเนินกิจการ ถือเป็นการละเมิดต่อหลักการแห่งความเท่าเทียม และสิทธิในการทำธุรกิจอย่างเสรี
มาที่เรื่องของน้ำมันในตลาดโลกกันบ้างนะครับ ทางด้านของเลขาธิการใหญ่ของโอเปกได้มีการยืนยันไม่มีการกำหนดราคาเป้าหมายน้ำมันในตลาดโลก และยังคงไม่มีการลดกำลังการผลิตลงครับ นายอับดุลเลาะห์ ซาเลม เอลบราดี เลขาธิการใหญ่ชาวลิเบียของกลุ่มโอเปกได้ออกมากล่าวต่อสื่อมวลชนอีกครั้งว่าโอเปกไม่มีการกำหนดราคาเป้าหมายน้ำมันในตลาดโลก และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการลดกำลังการผลิตแม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะดิ่งสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปี ถือเป็นการปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันที่อยู่นอกเหนือจากความคาดหมายของโอเปกและเหนือกว่าการควบคุมของตลาด ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เลขาธิการกลุ่มโอเปกออกมาแสดงทัศนะในเรื่องดังกล่าวต่อสาธารณชน นับตั้งแต่ที่กลุ่มโอเปกมีมติในการประชุมกลุ่มเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะไม่มีการปรับลดกำลังการผลิต ขณะที่รายงานประจำเดือนธันวาคมของกลุ่มโอเปกที่มีการเผยแพร่ในวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาระบุว่าแม้แนวโน้มที่ความต้องการของตลาดโลกต่อน้ำมันที่ผลิตโดยชาติสมาชิกโอเปกจะลดลงจนทำสถิติต่ำสุดในรอบ 12 ปีในปี 2015 ซึ่งในรายงานของโอเปกระบุว่าจากความต้องการที่ลดลงดังกล่าวจะส่งผลให้ปริมาณน้ำมันที่ผลิตโดยสมาชิกโอเปกจะลดลงถึงวันละ 300,000 บาร์เรล มาอยู่ที่ระดับ 28.92 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีหน้า ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าปริมาณการผลิตวันละ 29.4 ล้านบาร์เรลของโอเปกในปี 2014 นี้ครับ
ช่วงนี้ค่ะได้เวลาของข่าวกีฬากันแล้วค่ะ
ทางด้านของยูเวนตุสพลาดเก็บ 3 แต้มในบ้านนะครับหลังโดนซามโพเดรียไล่ตีเสมอ 1-1 ในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมายูเวนตุสทีมจ่าฝูงของลีกพลาดเก็บ 3 แต้มอีกนัดนะครับหลังลงเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอซามโดเรีย 1-1 โดยเกมนี้ยูเวนตุสเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการยิงของพราติส ในนาทีที่ 12 แต่ในช่วงต้นครึ่งหลังครับนาทีที่ 51 มาโนโลนะครับก็ซัดให้ซามโพเดียตีเสมอเป็น 1-1 ได้สำเร็จจากการเสมอกันนัดนี้ทำให้ยูเวนตุสซึ่งเสมอติดต่อกันเป็นเกมที่ 2 มี 36 คะแนนจาก 15 นัดยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับส่วนซามโดเรียมี 26 คะแนนจากการลงเล่นที่เท่ากันส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอูดิโนเซ่แพ้เวโรนา 1-2 2 ปาม่าเสมอกายารี 0-0 ครับ เจนัวแพ้โรม่า 0-1 เชเซนาแพ้ฟิออเรนติน่า 1-4 และเอซีมิลานชนะนาโปลี 2-0 ครับ
มาที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างค่ะ เซบีย่าพับสนามบุกตลอดทั้งเกม แต่ทำได้แค่เสมอเออีบา 0-0 ประตูในศึกลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมา ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาเซบีย่าทีมอันดับ 4 ของตาราง เปิดบ้านพบเออีบาทีมน้องใหม่ และอันดับที่ 9 ของตาราง โดยรูปเกมตลอด 90 นาทีเซบีย่าเข้าถิ่นเหนือกว่าทั้งชื่อชั้น และรูปแบบการเล่น แต่ไม่สามารถเจาะประตูทีมเยือนได้ จบเกมค่ะเสมอ 0-0 เซบีย่าพลาดเก็บ 3 แต้มไปอย่างน่าเสียดาย โดยช่วงท้ายครึ่งเวลาหลัง เซบีย่านั้นซัดประตูเข้าไปแล้วจากการยิงของสเตฟานเอมเบียแต่ผู้ตัดสินเป่าว่ามีการทำฟาวล์ก่อน ทางที่ดูจากภาพช้านั้น เอมเบียคนยิงประตูเจ้าถิ่น ไม่ได้ทำอะไรแนวรับทีมเยือนเลยค่ะ ทำเอาแฟนบอลนะคะโห่กดดันผู้ตัดสินในช่วงท้ายของเวลาที่เหลือ ส่วนผลของคู่อื่นเมื่อคืนที่ผ่านมา แอตเลติโกมาดริดแพ้กับบียาร์เรอัล 0-0 ประตู เอสปันยอลค่ะชนะกรานาดา 2-1 ประตู เรียลโซเซดัสเสมอแอตเลติกบิลเบา 1-1 ประตูค่ะ
เช่นเคยนะครับเราจะปิดท้ายข่าวกันที่คลิปออนไลน์กันวันนี้จะเกี่ยวกับอะไรไปชมกันเลยครับ ก็เป็นภาพของ
ค่ะ
ชายรายหนึ่งครับเต้นบีบอยโอ้โหเก่งมากเลยทีเดียวครับ ดูแล้วรูปร่างเนี่ยค่อนข้างอ้วนท้วมนะครับแต่ก็ลีลาเนี่ยเด็ดจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่า
ก็จะสังเกตว่ามีกองเชียร์
ใช่ครับ
รายล้อมอยู่เต็มที่
ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
โอ้โหพลิ้วมากเลยทีเดียว
คือรูปร่างเขาค่อนข้างท้วมมากนะคะ
<laughs> ครับ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆนะครับจาก YouTube ในวันนี้ครับ ครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าสิ้นปีเนี่ยจะไปทำกิจกรรมไหนดีนะครับก็ขอเชิญชวนมาทำบุญในกิจกรรมของกรุงเทพมหานครนะครับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
31 ธันวาคมนี้ที่ท้องสนามหลวงในช่วงเวลาเย็นๆไปจนถึงช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ขอเชิญมาร่วมงานกันครับ
ค่ะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวเที่ยงรอบกรุงประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2557 ช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ ดิฉันพิชชานันท์กันเกต
กระผมสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยขอลาไปก่อนครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ